เริ่มเลย
อาเจนเย่เล่าเลยที่นี่มีอะไรบ้าง
โอ๊ย ว่าที่นี่เนี่ยจะมีคาเฟ่ว่าตรงไหนตรงไหนมีคาเฟ่ให้กินขนมกินน้ำเนี่ยแล้วก็ชั้น2มี
อ่า
game station
อ่า
บอกเลยว่าน่าเล่นมากหนูนัดเพื่อนไว้แล้วว่าจะมาเล่นเลยสวยมากค่ะข้างบนแล้วก็จะมีแบบเหมือนที่โล่งๆให้ทำกิจกรรมอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ชั้นสุดท้ายชั้น4นะคะก็เป็นแบบให้อาจจะให้มาใช้งานได้มีสตูจริงจังมากนะคะสำหรับใครที่อยากจะแบบ
อ่า อ่า
ทำอะไรที่ครีเอทีฟอะไรอย่างงี้
อ่า เจนเย่อยากมาชั้นไหนมากที่สุด
เล่นเกมแน่นอนค่ะ <laughs> จริงๆ
อ๋อ
หนู ไม่ค่อยมีโอกาสได้เล่นเกมเลยอยากลองว่าจะเป็นยังไง เดี๋ยวชวนเพื่อนมาจะมาเล่นเกม
เออ
เช็คอินเหรอคะ
เออมาเช็คอินที่นี่หน่อย
อย่างแรกเลยต้องมาเช็คอินถ่ายรูปไม่งั้นจะตกเทรนด์
อ่า
ต้อง in trend นะคะทุกคนใช่
มาฝากไหมลูกใครสนใจใครอยากมาเช็คอินมาได้เลย
นะคะก็ใครเดินผ่านหรือว่าเห็นจากโซเชียลแล้วอยากมาเนี่ยต้องรีบมาเลยนะไม่งั้นแบบจะตกเทรนด์ มันจะเอามันจะไม่ Gen Z ใคร Gen Z ต้องมานะคะต้องมาเช็คอินถ่ายรูปแล้วมันมีถ่ายรูปเป็นบูธด้วยอะไรอย่างเงี้ยน่ารักมากต้องแต่งตาเขียวแบบหนูมาด้วยนะ
ตาต้องตาฟ้าลูก
<laughs> ตาเขียว
อ่ะ
อ่ะตอนนี้อัปเดตเห็นว่าฮอต
เจนเย่กลับมาทำงานกับบี้อีกครั้ง
อ๋อพี่บี้ใช่ไหมคะใช่เพิ่งออกเลยค่ะล่าสุดเพลงกลิ่นฝนนะคะ
ใช่ บ่นนะฮะไม่แต่ทำไมตัดสินใจแบบเอ้ยยอมอ่อนใจอ่อนมาเล่น MV เป็นนาง
ใจอ่อน
MV ให้เขา
ก็อยากร่วมงานกับพี่บี้อีกอยู่แล้วอะไรเงี้ยเขาก็ชวนก็แบบได้เลยพี่แล้วคือวันนั้นน่ะหนูอ่ะถ่ายซีรีส์กับพี่ก้าวเสร็จปุ๊บแล้วก็ต้องไปถ่ายที่เขาใหญ่ต่อค่ะก็คือแบบได้นอนน้อยมากแต่ก็สู้เพราะว่าอยากจะร่วมงานกับพี่บี้อีก
ในตอนนี้เวลาที่เราเลือกรับงานเราเลือกรับงานแบบไหนอะเพราะว่าดูเหมือนแบบโห
คิวหนูน่า
แบบเออ
คิวแน่
จะแบบไม่ธรรมดาแล้วตอนนี้
เนาะ
คือก็ หลักๆก็อาจจะเลือก จากถ้าเป็นแบรนด์เนี่ยก็เลือกจากแบรนด์ก่อนแต่ถ้าแบบอย่างพี่บี้ชวนมาเงี้ยหนูก็ไปหมายถึงว่าถ้าเราสนิทกันอะไรเงี้ยเราก็ช่วยกันก็ไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อย่างงานอื่น
จริงรับหมดเลยนะคะ
ไม่ใช่แล้วอย่างงานอื่นๆล่ะ
แล้วเราดูจากอะไรเอ่ย
อ๋อ
เพราะเหมือนเราตัดสินใจได้ด้วยตัวเองแล้ว
ใช่หลักๆตอนนี้ก็ถ้าเป็น บทอะไรเงี้ยก็จะดูบทเป็นหลักอะค่ะจะซีเรียสบทมากๆจริงๆมีติดต่อเข้ามาเยอะเหมือนกันแต่หนูก็จะเป็นคนที่ดูว่าโอเคเรื่องต่อไปเนี่ยมันจะมีอะไรที่มันจะพีคกว่าเฉียวอยู่ได้อีกเพราะว่ามัน standard มันก็ตั้งไว้ประมาณนึงแล้วก็อยากจะหาอะไรที่มันท้าทายเราแล้วก็เซอร์ไพรส์คนดูด้วยอะค่ะ
ถึงความกดดันมันเยอะขึ้นไหมพอเราประสบความสำเร็จแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มัน
การเป็น
เออแล้วทีเนี้ยการเลือกงานหลัง
เออมันจะกดดันพอ
อ๋อกดดันใช่
จากนี้มันจะกดดันเราไหม
กดดันมากหนูก็ไม่รู้ว่าเรื่องต่อไปจะเป็นยังไงเพราะตอนนี้ก็ยังดูบทอยู่อะค่ะ แต่ก็มีติดต่อมาก็ กว่าจะถ่ายนี่ก็นานพอสมควรก็เลยไม่รู้
คิวฮอตนี่คือแบบกี่เรื่องตอนเนี้ยที่ติดต่อหนูมา
โห
เอาแค่ติดต่อนะเอาแค่
ติดต่อ น่าจะ5-6เรื่องอยู่
มันเป็นซีมันเป็นเฉพาะเจนนี่
แล้ว ที่ confirm ไปแล้วที่ confirm
มันเป็นเฉพาะซีรีส์ในไทยหรือว่าเป็นต่างประเทศด้วยห้าหกเรื่องเนี่ย
ต่างประเทศก็มี
อ๋อ
นี่ล่ะ
จริงหรือไม่คะที่หลายคนบอกว่าพอเราเป็นอิสระปุ๊บทุกอย่างก็ดูปังเลย
โอ้มันก็ปึ้งอยู่มันก็อยู่ๆเหมือนหนู
อ่า
ชีวิตเปลี่ยนเลยอะค่ะ
อ่าชีวิตเปลี่ยน
หมายถึงแบบตื่นมาทีเอ้างงแบบ
อ่า
คนรู้จักมากขึ้นไปไหนก็เฉียวอยู่เฉียวอยู่ก็ดีใจดีใจมาก
อ่า
ในตอนนั้นตอนที่เราตัดสินใจออกมาแบบเป็นอิสระเนี่ยคิดไหมว่าแบบ
ออกมา เราจะมาถึงจุดนี้
เราเราจะมาถึงตรงนี้
เออว่าเราจะมาถึงอยู่จุดนี้ได้
อ่า
เอาจริงๆ
อ่า
<laughs> แบบหมอดูก็มีทักค่ะว่าแบบ
อ๋อ
เราก็ค่อนข้างมู
เขาทักว่าอะไร
หมอไหนหมอไหน
เนี่ยพี่อยากรู้เลยว่าเขาทักว่าอะไรเขาทักว่าอะไร
เขาทักว่า ก็ ออกแล้วจะดีอะไรอย่างงี้หมายถึงว่าแบบเราอาจจะได้รับโอกาสใหม่ๆก็อยากให้ลองแบบเจออะไรใหม่ๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะตอนแรกเราก็ไม่ได้เชื่อหรอกอะไรอย่างเงี้ยเราก็แบบโอเคเราอยากลองอะไรใหม่ๆแล้วก็ลอง
เดี๋ยวนะเปอร์เซ็นต์ของการที่ตัดสินใจเป็นอิสระคือหมอดู
หมอดู
หมอดู
เป็นปัจจัยหลักไหม
ก็ประมาณเยอะอยู่ อะไรนะคะ
แต่
ก็ทำอยู่ค่ะทำ
แล้วเขาทักอะไรอีกไหมคะเขาทักอะไรอีกไหมพอเขาแม่นปุ๊บเราก็อยากรู้เรื่องต่อไปแล้วไง
เขาก็ทักว่าจะยิ่งกว่านี้อีกนะ สงสัยว่าจะยิ่งกว่านี้ได้ไงเนี่ย
เขาบอกไหมไอ้คำว่าจะยิ่งกว่านี้คือจะมาเมื่อไหร่หรือจะต้องเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ย
หรือไป go inter อะไรแบบ
โอ้เขาบอกว่าอาจจะ go inter
โอ้นะ เออ
ซึ่งถ้า
ตื่นเต้น
ถ้า
ได้ตามที่หมอบอกจะทำยังไงจะคุย
มีแก้บนไหมมีแก้บนไหม
จะแบบ
หนูไม่เคยบน เรามั่นใจตัวเองอะไรอย่างเงี้ยไม่เกี่ยว
แล้วการเพิ่มชื่อของเรามันเกี่ยวไหม
พูดไปเลย
การเพิ่มชื่อของเรามันเกี่ยวกับที่หมอดูทักด้วยไหม
อะไรนะคะ อุ้ย
หรือว่าอันนี้เดี๋ยวอ๋อเหรอ
อ่า
เปลี่ยนชื่อความหมอดู
อ๋อเหรอ
ใช่แต่จริงๆหนูก็ดูหลายคนแหละอีกคนก็บอกว่าชื่อเล่นอันเนี้ยดีแล้วให้ใช้เจนเย่หนูก็เลยอยากให้ทุกคนเรียกเจนเย่ต่อไปนะคะแบบมันส่งเสริมหนูอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
หนูเป็นคนมูหนักขนาดไหนในความรู้สึกหนูอะ
เย่ คือหลังๆอ่ะหนูตัดสินใจอะไรไม่ค่อยได้อะค่ะหมายถึงว่า
อ่าต้องอาศัย
คือพอเราเครียดเนี่ยเราก็ไม่รู้แล้วว่าเราจะพึ่งอะไรดี
ก็เลยไป
เออ
เราก็เลยเป็นที่พึ่งทางใจค่ะใช่ก็อย่างน้อยเราสบายใจเราแบบไปทางนี้น่าจะดีกว่าอะไรเงี้ยแล้วก็อาจจะเชื่อบ้างเชื่อประมาณหนึ่งประมาณหนึ่ง
เป็นที่พึ่งทางใจ มีคนมาขอเคล็ดลับหนูเยอะไหม
นะหนูเชื่อ
เออมีคนมาถามเราเยอะไหมอ่ะ
ประมาณหนึ่งเนี่ยนี่คือเชื่อประมาณหนึ่งเหรอ
ก็เพื่อความสบายใจเฉยๆอะไรเงี้ยเพราะว่าอุ่นใจให้อุ่นใจ
ค่อนข้างสูงจริง
ก็ค่อนข้างสูงอยู่
แปลว่าทุกครั้งในการตัดสินใจถ้าเรารู้สึกว่ามันยังตัดสินใจไม่ได้เราเลือกที่ว่าเออถ้า
ดูหมอดูไปเลย
เออ
คือหนูว่าจริงๆอ่ะในใจหนูอ่ะมีประมาณนึงแล้วแต่แค่อาจจะถามเขาเพื่อความแบบ
มั่นใจ
ฟันธงให้มันดีเราก็จะได้พุ่งชนต่อไปอะไรอย่างเงี้ย
เออ
หมอดูก็ต้องเดาคำตอบในใจของเราได้สิ
หนูว่าหมอดูดูออกว่าเราอยากให้พูดอะไร
เขาทักเรื่องงานอย่างเดียวใช่ไหมลูกความรักเขาทักไหม
เออ
โอ้ยเขาไม่ได้ทักเลยอ่ะหนูแบบช่วงนี้อยากโฟกัสงานโอ้ยตอบดารา
เก่ง
เราเป็นอะไรเหรอ
จริงๆมีหนุ่มๆ
เราแอบถามบ้างไหมเราแอบถามบ้างไหมเรื่องความรักอ่ะ
จริงๆแบบยังไม่โฟกัสเรื่องความรักเท่าไหร่
ตอบเป็นดารามากลูก
แต่จริงๆ
หรือเป็นคนเชื่อหนู ถ้าเกิดงานรุ่งแล้วรักมันจะหด
ใช่เขาจริงเขาก็ทักอยู่ว่าถ้างานรุ่งเนี่ยความรักจะไม่ดีต้องเลือก
ต้องเลือกอย่างใดอย่างหนึ่ง
เออ
หนูเลยเลือกงานก่อนค่ะตอนนี้
อ่า
ทำงานแล้วก็มันจะมี
เออ
แปลว่าหนุ่มๆที่จะเข้ามาคือตอนนี้คือเบรกไว้ก่อนเลย
พักไว้ก่อนเดี๋ยวค่อยมาอีก2 ปีนะคะอะไรเงี้ย
ทำไมถึง2 ปี
หมอดูบอกไว้เหรอ
หมอดูบอก
โป๊อีกละโป๊หมดเลยเนี่ย รู้หมดเลย
จริงเหรอเขาบอกว่าอีก2 ปีถึงจะนี่เหรอ
จริงเขาก็บอกว่าไว้เขาก็ไม่ได้ ไม่ทันละก็ใช่ค่ะใช่กันแหละยอมรับ
อ๋อ
ใช่ไว้ก่อนเลย
แปลว่า 2 ปีนี้ก็จะเป็นช่วงแบบ
โกยโกยไปก่อนทำงานให้เต็มที่ไปอะไรอย่างเงี้ย
หลังจากที่ฟังแล้วสอนไป
แล้วงานอย่างอื่นล่ะพรีเซนเตอร์อะไรอย่างเงี้ยมีเยอะไหมลูก
อุ้ยเยอะเยอะอยู่
ตอนนี้กี่ตัวแล้วที่ถือไว้
อ่ากี่ตัว
ลองนับสิลองถือ
อุ้ยเต็มมือพอดีเลย
อุ้ยแน่นหรือยังแน่นหรือยัง
หน้าตีไหม
ได้มา
แน่นหรือยังแน่นหรือยัง
ยังเหลือค่ะตอนนี้หน้าเริ่มแน่นแล้ว ผม
มีอะไรอีกมีอะไรอีก
อะไรดี
เล็บได้ไหมผิวพรรณ
เฮ้ยเล็บผิวยังได้ผิวยังได้
อ่ะ
อุ้ย อุ้ยเสื้อผ้าเริ่มติดแล้วค่ะเสื้อผ้าเริ่มติดแล้ว
โอเคค่ะ
โอเคค่ะ
โอเคค่ะเจนเย่เรียบร้อยค่ะ
ขอบคุณนะคะ